มีตัวลงเหรอ
ไม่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 
ปืนอยู่ใส่ปืนอยู่ใส่
อย่าทะลึ่งยิงเชียวนะ
อยู่ตั้งนานไม่เห็น
มีคน
มีกี่ตัว
ยิง
Hello, motherfucker.
No, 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 no. No, no, no.
Run.
No, no, no.
ทำได้ดีมากไอ้หนอน
No, no, no.
โหทิ้งเต็มสะพานเลยว่ะ
น้องรอพี่แป๊บ
No, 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 no. No, no. No, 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 no.
มีตัวนึงทิ้งตาย
Nice.
ไอ้สัส
ตรงไหนอ่ะ
อยู่บ้านพี่แบงค์
Marked a location.
หลังคาเหรอคืออะไร
ไม่ถึงหรอก
ไม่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 
หมด
ทำได้ดีมากไอ้หนอน
มัน3ตัว
หมอชุบหน่อย
ขอบคุณครับ
Oh no!
โอ้ยมุมไม่ได้ว่ะอัน
มันเห็นยังมันไม่เห็นหรอก มันเห็นแล้ว เอามัน
กูวิ่งอยู่
เอามัน มึงมันไปแล้ว
A few moments later.
บนบ้านพี่แบงก์ก็มีเนี่ยคานอยู่เนี่ย
สวัสดีครับ
เออนั่นน่ะอยู่บนดาดฟ้าแหละจะยิงหัวเออมันนอน
ไอ้
No, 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 no.
ระวังระวังระเบียงบ้านเขียวอ่ะมีอีก
โอเค
No, no.
วิ่งสวนกับมันวิ่งสวนกับมัน
ทำได้ดีมากไอ้หนอน
แกหมุนเป็นลูกค้า
ปากกาพี่ทิ้งถึงลูกกระเดือกแล้วนะ
จะบ้า
พี่แบงค์อยู่หินข้างหน้าพี่แบงค์เนี่ย
แกไม่รอดแน่ No, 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 no.
ตามพี่มา
ลูกข่างเลยอ่ะ
We are number one.
เนี่ยมันมีชุดขาวมันยิงฉัน
ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ
แบงค์งูเขียวเป็นคนตลกไม่ใช่ตัวตลกมึงอย่าตีสีมาก M416 สกินลายโจ๊กเกอร์กูยิงคมสัตว์สัตว์แบบว่าไม่เคยพลาด พวกมึงพร้อมยังอายุเลดี้